สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาครับ มาดูพริกกัน ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ <laughs> น้ำลงแล้วนะครับ สบายดีพี่น้องปกป่ายสุขุสุคนครับพริก นี่น้ำขึ้นถึงนี่นะครับ นี่ครับน้ำพัดไปหมดตรงนี้ เหลือตรงนี้แค่นิดเดียวนี่ นี่ครับ เกือบไปทั้งหมดครับ ดินมันกลบไว้ เรียบร้อยเลยครับ นี่ โล่งเลยครับเนี่ยเหลือนิดเดียว เหลือตรงนู้นครับ มันน่าจะ นี่ครับ ผมใส่ปุ๋ยใกล้เกินไปไหมนี่ยังไง นี่ล้มหมดครับ ตัวนี้ก็ เซซัดเซขวาหมดเซซ้ายหมด เดี๋ยวค่อยมาดู นี่ก็ตาย น้ำพัด กล้องผมมันจะเสียนะ น้ำขึ้นถึง เริ่มลงแล้ว โคลนครับขี้โคลน ลงไม่ได้ลงไม่ได้ครับน้ำนี่ครับ ลื่นลื่นลงไม่ได้ครับ นู่นน้ำก็เริ่มลงแล้ว ต้นพริกผมไปหมดครับตรงนี้ โล่งเลยครับ แถวนี้ เหลือแค่ข้างบน ข้างบนนู่น ข้างบนนู่นครับ แล้วก็หลังบ้าน หลังบ้านกำลังงาม ตอนนี้ก็เซล้ม รอดเข้าใดเหลือเท่าไหร่ก็เอาครับ จะเหลือเท่าไหร่ พอได้ กินก็พอ ล้างมือก่อน น้ำมันลงครับนี่ น้ำมันลง ก็ลงเร็วอยู่นะครับ น้ำ นี่พัดไปหมดครับ ไม่รู้พัดอะไรมาบ้างครับ ดูอะไรมาค้างมั่ง เดี๋ยวจะทำเบ็ดมาตกปลาอยู่ครับ แถวนี้ นี่น้ำ ดูหน่อไม้ นู่นก็หน่อไม้ผมท่วมหมดครับ ออกไปก่อนไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูข้างหลังนู่นครับ ท่วมหมดเลยครับแถวนี้ ได้หญ้านิดนึง นี่ตรงนี้ก็ ไม่รู้อะไรมากัดครับ เฉาตายเลย สงสัย มีอะไรเข้าไปกัดรากครับ ไม่เหลือเลยครับ เหลือเท่าไหร่ก็เอานะครับ ต้นส้มโอก็ยังเหลือ เท่านี้แต่ต้นนู้นสวยอยู่ครับ ต้นนู้นสวยอยู่ส้มโอ ต้นมะเกี้ยงนะครับ เดี๋ยวแค่เก็บขี้แพะครับข้างล่างเดี๋ยวจะล้างอยู่ เสร็จแล้วนะครับนี่รื้อออกเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเอาโต๊ะเอาเก้าอี้ขึ้นมา มานั่งตรงนี้ ดูวิว ครับ ก็น่าจะกลับแล้วครับ วิวนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสบายดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โล่งแล้ว ทำครัวตรงนี้โอเคเลย น้ำก็มีครับนี่ ต่อเพื่อเรียบร้อยน้ำสะดวกสบาย เดี๋ยวทำความสะอาด ล้างข้างบนนี่ เดี๋ยวตักขี้แพะก่อน เดี๋ยวมันเปียกครับ เดี๋ยวให้ทุกคนมาตักขี้แพะก่อน เอาไปใส่สวนยางให้แม่ ใส่สวนยางให้แม่ครับ แล้วค่อยล้างข้างบนนี่ เอาน้ำยาล้างมาล้างดับกลิ่นนะครับ โอเคเลย ทำบ้านรับแขก ใครจะมาก็มาได้ บ้านรับแขกครับ นี่ เหลือแค่เก็บไม้นะ มันลงไป ตักขี้แพะก่อน เอาใส่สวนยางให้แม่ สะดวกสบายครับ บ้านรับแขก เดี๋ยวไปดูพริกผมข้างหลังบ้าน ว่าจะเหลือเท่าไหร่ ต้นมะอีหุ่มครับ ใหญ่แล้วได้ครับ ชะอมนะครับ อันนี้ต้นมะไข่เน่า หมากลูกท้อนะครับ สักหน่อยก็ได้กินหมากนะครับ กินลูกนะครับ ปลูกแค่นี้ตายหมดครับพริก ไม่รู้อะไรมากัดนะครับ กัดยอดหมดเลย ตายหมดแถวนี้ เหลือแต่แค่นี้ครับ เหลือแถวนี้ ไปนู่น รากมันเปื่อยครับ โอ้โห เป็นหยัง กำลังสิงาม รากเปื่อยครับ รากเปื่อย นี่ต้นชมพู่นะครับ ชะอม เหลือเท่าไหร่ก็เอาครับ รากเปื่อย ตายหลายต้นอยู่ครับ ตายหลายต้นอยู่ครับ ตรงนู้นสวยอยู่ตรงนั้น พอได้เก็บกินอยู่ครับ ไม่ได้ขายหรอก มะเขือผมนู่น ลูกใหญ่นะครับ ต้นชมพู่ลูกยักษ์ยังไม่เป็นลูกครับเนี่ย ชมพู่ลูกยักษ์ นี่มะเขือผม นี่เป็นลูกเลยเด้อ นี่ยิ่งดกครับนี่ ยังไม่ได้ได้หญ้านี่ นี่ซับลาบอยู่ครับนี่ สองสามลูกนี่ บังเลยครับ เดี๋ยวเอาไม้มาค้ำไว้นะครับนี่ สองสามลูกนี่ ไม้มาค้ำยันไว้ มะละกอผมก็สงสัยจะเป็นตัวผู้มั้งครับเนี่ย เป็นดอกแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่ตัวเมียมั้ง หรือว่าจะเป็นลูกหรือเปล่า พริกผมใส่ปุ๋ยแล้วครับ มะเขือหลายลูก สี่ห้าลูก ตายเลยตัวนั้น พริก ปลูกตั้งหลายครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ข้างใต้นั้นน้ำพัดล้มหมดแล้วก็สงสัยจะไม่รอด <laughs> เดี๋ยวหามาปลูกใหม่ ซื้อมาปลูกใหม่ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ผมก็ปลูกขมิ้นอยู่นะครับ กำลังงอกตรงนี้ นี่เพิ่งปลูกครับ นี่ออกนะท่าน งอกแล้วครับ แล้วก็นี่ผักอีหุ่มครับนี่ ได้อยู่ครับ ชะอมผมก็หลายอยู่ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ เดี๋ยวจะกลับไปบ้านนะครับ ที่นี่ไม่มีสัญญาณ ไฟดับไม่มีสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ